สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาที่ ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยานะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันบริเวณรอบๆ Let's go ไปดูกันเลยค่ะ เราไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ที่นี่สวยมากเลยนะคะ เย็นมาก เดี๋ยวเรา ไปดูข้างในกันดีกว่านะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง นะคะไปเลย ก็จะมาเจอ กระเป๋านะคะ ที่นี่กระเป๋าจะสวย กระเป๋าก็จะสวยอยู่นะคะ น่ารักน่ารัก ในตลาดนี้ก็จะมีพวก ร้านกระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะ ถ้าใครมาแวะมาอุดหนุนได้นะคะ เป็นกระเป๋าลายน่ารักน่ารักนะคะ ร้านอยู่ที่ในตลาดน้ำสี่ภาคนะคะ เจอร้านกระเป๋าน่ารักน่ารักแวะมาอุดหนุนได้นะคะ ทั้งนั้นเลย จะมีแบบของขายนะคะ พวก ของฝากนะคะ ถ้ามาก็แวะเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า Let's go นะคะ เดี๋ยวน้องพาพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปดู อีกนะต้องเลย Let's go บรรยากาศสวยมากเลย ตลาดน้ำ สี่ภาคนะคะ ไปดูกันดีกว่าน้องสะพานมาเรื่อยๆนะคะ สะพานมาเลยมีร้าน เสื้อผ้านะคะ มีเสื้อผ้าสวยๆนะคะ ลองมาดูกันได้นะคะ ที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยานะคะ จะมานะคะ มาเรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นวิวแบบ ธรรมชาติธรรมชาตินะคะ สวยมากนะคะที่นี่บริเวณรอบๆนะคะ ช่วงเย็นๆอากาศดีๆมาได้นะคะ ก็จะถึงร้านนะคะ บรรยากาศเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้านะคะ มีบรรยากาศสวยๆนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสวยงามนะคะ เป็นร้านกิฟต์ช็อปข้างใน ที่มีมานั่งนะคะ เรื่อยๆ ก็จะมีตอนเย็นก็จะมีคนเยอะมากเลย มีแบบ ของฝากนะคะ ของฝาก ตลาดน้ำสี่ภาคนะคะ แวะมาอุดหนุนเจ้านี้ได้นะคะ สวยงามมากนะคะ มีของฝากนะคะ จะเป็นของฝาก ในตลาดน้ำนะคะ เป็นพวกกำไลอะไรแบบนี้ ก็จะมีร้านสบู่หอมๆ มีร้านเสื้อผ้าสวยๆนะคะ ช่วยมาอุดหนุนในตลาดน้ำกันหน่อยนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะตลาดน้ำสี่ข้างในก็มีนะคะ โซนข้างนอกก็มีนะคะ มีเยอะมากเลย คนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปกันอีกนะคะ